สวัสดีค่ะทุกคน Next Next Channel พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันในเล่าเรื่องผีค่ะ เล่าเรื่องผีเรื่องนี้เป็น EP ที่ 59 ค่ะ เรื่อง เห็นคนตายจะเข้ามาดึงแขน ค่ะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จากยายคนหนึ่งค่ะ ซึ่ง ยายท่านนี้เขา นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ แล้ว มีป้าซึ่งเป็นน้องสาวของยายค่ะ เป็นญาติกันกับแม่นกมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ ก็เมื่อสักประมาณ หลายปีที่แล้วค่ะ เกือบๆสัก10ปีค่ะ มี การเล่ามาว่า ยายคนนี้เขาป่วยติดเตียงแล้วเขา เห็น เป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วจะมาเอาไปอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นก็คือ เป็นสามีของป้าคนที่เล่าให้แม่นกฟังนะคะ สามีของป้าคนนี้คือเขาเป็น คุณหมอ ซึ่งได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งค่ะ เสียชีวิตไปได้สัก ประมาณ10กว่าปีได้แล้วค่ะ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้น ในช่วงที่ป้าเขา ไปเอา ข้าว แล้วก็สิ่งของจำเป็นไปให้กับยายที่ป่วยติดเตียงค่ะ ซึ่งป้าเขาก็คอยดูแลอยู่จนปัจจุบันนี้ ในวันนั้นป้าก็เอาของไปให้ตามปกติค่ะ มีข้าวน้ำอาหารการกินก็เตรียมหิ้วไปให้พี่สาว พอ เอาข้าวของเหล่านี้ไปวาง ในจุดที่ วางของเรียบร้อยแล้ว ยายคนนี้เขาก็เรียกป้าให้ไปหา แล้วก็บอกว่า มี หมอ เดินตามมาด้วยอยู่ด้านหลัง ป้าเขาก็ตกใจค่ะ ว่าทุกครั้งตั้งแต่ดูแลยายมานี่ก็คือไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ แต่ครั้งนี้ยายบอกว่า เห็นหมอที่เสียชีวิตไปแล้วนั้นเดินตามป้ามา แล้วก็มา ยืนดูยายที่กำลังนอนป่วยติดเตียงอยู่ ก็ยืนดูอยู่แบบนั้นค่ะ จนยายเขารู้สึกกลัว ป้าเขาก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอก ก็มาทุกวันไม่เห็นจะเจออะไรเลย ตาฝาดหรือเปล่า มากินข้าวกินปลาก่อนเดี๋ยว กินยาแล้วก็นอนพัก แต่ยายเขาก็บอกว่าเขาเห็นจริงๆเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย ไม่ไปไหนเลย เขาก็บอกกับป้าแบบนั้น ลักษณะ ของยายก็คือ ป้าบอกว่าเท่าที่เห็น อาการที่เป็นก็คือเหมือนเขาเห็นจริงๆค่ะ แล้วเขา รู้สึกหวาดกลัวค่ะ พอ ป้าป้อนข้าวป้อนน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ ทำการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้ว ป้าเขาก็ จะกลับบ้าน ก็บอกกับยายว่าเดี๋ยวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวตอนเย็นจะมาดูใหม่ เดี๋ยวไปเฝ้าบ้านก่อน เพราะที่บ้านไม่มีใครอยู่ ป้าก็บอกกับยายแบบนั้น ซึ่งยายนี่คือพี่สาวของป้านะคะ แต่แม่นกก็เรียกเขาว่ายาย เพราะเขาแก่มากแล้วค่ะ ตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่นะคะ ด้วยวัย 86 ปีค่ะ ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย แล้วก็ผอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ ชีวิตแกก็คือน่าสงสารไม่มี ใครจะดูแลนอกจากพี่น้องค่ะ เพราะเขาเป็นสาวแก่ ไม่มีครอบครัวค่ะ พอ ป้าจะกลับบ้านค่ะ ยายเขาก็เรียกไว้อีก บอกอย่าเพิ่งกลับ เขาก็พูดมาว่ากูกลัว อย่าเพิ่งกลับนะ อยู่เป็นเพื่อนก่อน ป้าที่ไปเยี่ยมก็คือต้องหยุดชะงักค่ะ แล้วก็ถามไปว่า แกกลัวอะไร กลัวหมอที่ ตามฉันมาเหรอ ป้าก็ถามไปแบบนั้น ยายก็บอกว่า ใช่ เนี่ยมันยังไม่ไปไหนเลย มายืนอยู่ตรงข้างๆเนี่ย สักพักหนึ่ง ป้าเขาก็มองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นมีอะไรค่ะ ช่วงที่ไปก็คือ ก่อนเที่ยงค่ะ เขาจะไปหา พี่สาวเขาแบบนี้เกือบทุกวัน ป้าเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรหรอก เขาไม่ทำอะไรหรอก ก็รู้จักกัน เขาก็เป็นน้องเขยแกไม่ใช่หรอ เขาไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรเราหรอก พอสิ้นเสียงป้า ยายเขาก็บอกว่า นี่ไง นี่ไง มันดึงแขนกูแล้ว เท่านั้นแหละค่ะ ป้าก็เลยตกใจค่ะ ก็เลยเข้าไปจับแขนของพี่สาว แล้วก็ปลอบบอกไม่มีอะไร ไม่ต้องกลัว บอกเขาว่าอย่ามารบมากวนกัน ต่างคนต่างอยู่ เราก็ไม่รู้ว่านี่ก็คือ เป็นวิญญาณของหมอจริงไหม อาจจะเป็นคนอื่นหรือใครสัมภเวสี ปลอมตัวเข้ามาเพื่อจะมา ทำร้าย หรือจะมากลั่นแกล้งยายก็ได้ ป้าเขาก็บอกไปแบบนั้น แต่ ลักษณะของยายก็คือยังกลัว หวาดระแวงอยู่ค่ะ ป้าก็อยู่นั่งเฝ้าอยู่ สักระยะหนึ่ง แล้วก็ขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะที่บ้านไม่มีใครดูแลบ้าน ก็คือช่วงนั้นยายเขาก็มองไปรอบๆค่ะ จนสักระยะหนึ่ง ความกลัวของ เขาก็ลดน้อยลง ยายเขาก็เริ่มแบบ ง่วงแล้วก็ เริ่ม จะหลับ ป้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันมาใหม่นะ หลับไปก่อนพักผ่อนไปก่อน ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องกลัว คราวนี้ป้าก็กลับบ้านค่ะ ส่วนยายก็สลึมสลือแล้วก็ ใกล้หลับ พอตกเย็นสักประมาณ6โมงค่ะ ป้าเขาก็ไป เยี่ยมไปดูเอาข้าวไปให้กับยายคนนี้อีก ยายเขาก็เล่าขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่า ตอนที่ ไป กลับบ้านไปน่ะ เขามาดึงแขน หมอคนนั้นที่ตามมาเขามาดึงแขน ซึ่งหมอคนนี้ก็คือน้องเขยค่ะ น้องเขยเป็น สามีของป้าที่ดูแลอยู่ ซึ่งตายไปแล้วนั่นน่ะ เขาก็มาดึงแขน ยายก็บอกว่าเขามาดึงแขน ฉันก็กลัว กลัวเขาจะเอาไปอยู่ด้วย ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นประมาณนี้ค่ะ แต่ปัจจุบันยายยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่เขาก็ผอมมาก กินอะไรไม่ค่อยได้ กินได้แต่พวกข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวค่ะ 2คำ 3คำ แค่นั้นก็พอ แต่เขาก็ มีอาการที่เหมือนจะ ลืมๆไปบ้าง แต่ไม่ถึงกับหลงนะคะ ยัง สามารถบอกอะไรกับ ใครต่อใครได้อยู่ แต่เรื่องนี้คือเกิดขึ้น มาก็สักประมาณ10กว่าปีที่แล้วแล้ว เพราะหมอคนนี้ก็คือเป็นเหมือนหมอประจำหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นลุงของแม่นกนี่แหละ รู้จักกันเป็นญาติกัน ก็คือเขาเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งค่ะ แล้วเขาก็ ได้รักษาคนในหมู่บ้านมามากมายค่ะ เป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้านแถบนี้ ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็มีป้าที่เป็นญาติของแม่นกมาเล่าให้ฟัง ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะ และขอให้เพื่อนๆรับฟังโดยใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้ได้ค่ะ ว่าสิ่งที่ยายเขาเห็นจริงหรือไม่จริง ลักษณะที่เห็นจะเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบได้ แต่เขาบอกว่าเป็นคนที่เขารู้จัก สิ่งลี้ลับเหล่านี้ บางคนอาจจะเห็นได้ บางคนอาจจะสัมผัสได้ หรือบางคนอาจจะสัมผัสไม่ได้เลย ก็ตามแต่ความเป็นไปของแต่ละคนค่ะ อาจจะมีสัมผัสแตกต่างกันไปค่ะ เรื่องนี้แม่นกก็ฝากไว้ให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ เรื่องเล่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวแม่นกจะไปเก็บรวบรวมมาให้รับฟังกันอีกในครั้งต่อไปนะคะ ฝากเรื่องนี้ไว้ให้ทุกๆคนกดติดตามแม่นกช่อง Next Next Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ